เอา
บ้านนั่นไง
เชฟเขามาเลย นะครับ กินขัวหนูวันนี้เจอเชฟต้น กับเชฟเอ็มสไนเปอร์กระทะหัวหมาบ้านเนี่ย
วันนี้เมนูโดยเชฟ กระทะหัว <laughs> นี่แต่เล็กตัว
โอ้โหไม่ต้องกินหรอก
นี่กระทะห้างของจริงครับ
เอาเรา
สอมแต่กระทะเลย
เชฟกระทะ
หัวหนูครับผม
อืม
มันมาตายหรอก อย่าคนหลาย
อ่ะมันกินไม่ยิ้มเหรอ
มันกินมาเยอะ
การ รอสุกอย่างเดียว เขาน้ำหนักนี้เขา
ยากไม่ได้กิน เจ็บ
ปุ่นนะโอ้ยผงแสบผงนัวครับ
เกลือนิดนึงครับ
จานต้น
บ่ซิมบอกซื้อ
อยากจะลิ้นออกมากันได้ เคลียร์ดีๆนะเชฟสองคน สุดยอดครับ สุดยอดครับ รายการ
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอ ทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไปสู้คนเสื้อเริ่มจากหน้าผิวพรรณลูกรักเหมือนกับยาซาแต่แขนคอไม่ปองมอง